สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bamchannel นะคะ ทุกคนค่ะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปกระเป๋าสานนะคะ น้องแบมจะมารีวิวให้กับ ทุกคนดูนะคะ ก่อนที่น้องแบมจะส่งให้กับลูกค้าเผื่อมีลูกค้าท่านอื่นที่สนใจนะคะ ทุกคนค่ะเนาะ น้องแบมก็จะไปทีละใบนะคะ แต่น้องแบมจะลงเป็นตัวอักษรให้กับ กระเป๋าที่น้องแบมลงนะคะ ว่าจะมีขนาดเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวทุกคนก็ดูตามรูปภาพตามคลิปที่น้องแบมจะเอาลงนะคะ แต่น้องแบมจะทำรวมกันในคลิปนี้คลิป เดียวเลยนะคะสำหรับกระเป๋า ตัวนี้นะคะ ทุกคนนี่เลยนี่กระเป๋าใบนี้ก็จะเป็น สีหวายนะคะ ตัวสีหวายแต่ว่าเป็นขนฟุ้งฟิ้งสีน้ำตาลแล้วก็เป็นหูไม้นะคะ ทุกคนแบบหิ้วนะคะ ทุกคนแบบหิ้วแบบถือนี่เลยนะคะ แต่ความสูงของกระเป๋าใบนี้จะอยู่ที่ ประมาณ7นิ้วครึ่งนะคะ ทุกคน7นิ้วครึ่งลูกค้าอยากได้ความสูงเท่านี้ หรือใครที่สนใจเป็นความสูง9นิ้ว10นิ้วก็มีนะคะ สำหรับใบนี้ก็จะอยู่ที่ราคา590 บาทนะคะ ทุกคนเนาะน้องแบมก็จะไปต่อเลยนะคะสำหรับกระเป๋า สีชมพูแล้วก็จะเป็นหูไม้สีดำนะคะ ทุกคนหูไม้จะมีแค่สีไม้ แล้วก็สีดำแค่นี้นะคะสำหรับใครที่สนใจเป็นกระเป๋าถือเป็นหูไม้นะคะ ตัวสีชมพูจะเป็นหูไม้สีดำแล้วก็ใส่ ไข่มุกนะคะห้อย สร้อยไข่มุกด้วยนะคะ แล้วก็ขนฟุ้งฟิ้งนะคะ ทุกคนในกระเป๋าทุกคนจะมีที่ติด แบบนี้ให้ด้วยนะคะ หรือไม่อยากติดก็ได้นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ใบนี้จะมีความสูงอยู่ที่ ใบนี้อยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ ทุกคนเนาะ จะสูงกว่าใบสี ขนน้ำตาลอยู่ นิดนึงนะคะ ทุกคน ใบนี้จะอยู่ 7 นิ้วครึ่ง ใบสีชมพูอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 590 บาทเช่นกันนะคะ ทุกคนค่ะ ทำไมใบสีน้ำตาลใบเล็กกว่าทำไมราคา 590 ทุกคนขนจะมีความแตกต่าง ตัวขนเนี้ยจะเป็นขนนกกระจอกเทศนะคะ ทุกคน แต่ ขนตัวสีชมพูจะมีราคาถูกกว่านะคะ ทุกคนนี่เลย คือขนนกกระจอกเทศน่ะ ทุกคนมันจะมีความฟูแตกต่างกันเนาะ ตัวนี้จะแพงกว่านะคะ ก็เลย ราคาก็จะอยู่ที่ 590 บาทเหมือนกันนะคะ ส่วนสีดำ นี่ก็เป็นใบที่แบบคือทุกคนออกตลาดดีมาก ตัวสีดำคือจะออกตลาดดีมากนะคะ เพราะว่าคือเราใส่ชุดไหนหิ้วกระเป๋าถือกระเป๋าสีดำคือได้หมดนะคะ ทุกคนเนาะ คือมันไปได้ทุกงานในส่วนที่กระเป๋าสีดำ สีดำก็จะมีที่ติด ข้างในเหมือนกัน ถ้าเราอยากปิดปากกระเป๋าเราก็ติดได้ หรือไม่อยากติดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน แต่ ความสูงของกระเป๋าใบสีดำทุกคน จะสูง 10 นิ้ว จะสูง 10 นิ้วนะคะ ตัวนี้ทุกคนจะมีความสูงแตกต่างกันอยู่แค่ไม่เกินกันนะคะ อย่างละนิ้ว ใครอยากได้ความสูง 9 นิ้ว 10 นิ้ว 7 นิ้ว 8 นิ้ว ทุกคนสามารถสั่งน้องแบมมาได้เพิ่มเติมนะคะ ส่วน สีเส้นของ เส้นสานกระเป๋าน้องแบมจะ เอาลงให้ทุกคนได้ดูว่ามันมีสีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนเนาะ มันมีสีอะไรบ้าง ทุกคนก็ไปติดตามชมได้เลยว่าชอบสีไหนแล้วก็สั่งเป็นแบบนี้หรือแบบขนก็ได้นะคะ ทุกคนเนาะ แล้วแต่ทุกคนชอบ ใครที่ชอบอยากสั่งซื้อเพิ่มก็เพิ่มได้ อยากเพิ่มแบบ น้องแบมอยากได้แบบราคาส่ง ราคาส่งน้องแบมก็จะมีให้นะคะ ทุกคนสำหรับลูกค้าที่ต้องการ10 ใบขึ้นไปนะคะ น้องแบมถึงจะให้เป็นราคาส่งนะคะเนาะ ส่วน 1 ใบ 2 ใบ ทุกคนน้องแบมก็จะ ให้ในราคาปลีกนะคะ ทุกคนขานี่เลยนะคะ ถ้าใครสนใจทุกคนก็สามารถที่จะติดต่อน้องแบมได้ช่องทางตามนี้เลยนะคะทุกคนน้องแบมก็จะเอาขึ้นมาให้ทุกคนถ้าต้องการติดต่อช่องทางไหนทุกคนก็สามารถเลือกได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนขาใครที่ สนใจ สะดวกติดต่อน้องแบมทางไหนทุกคนก็ติดต่อมาได้เลยนะคะเนาะราคาก็จะอยู่ประมาณนี้เลยเพราะว่าเป็นกระเป๋าสานทำด้วยมือนะคะทุกคนมันก็ ทำยากพอสมควรนะคะถ้าใครที่อาจจะเข้ามาดูคลิปเวลาน้องแบมทำเวลาน้องแบมสานมันเหมือนง่ายมันก็ไม่ง่ายเลยนะคะทุกคนคะคือมันก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรแล้วก็เมื่อยมากนะคะทุกคนเพราะเราใช้มือสานเองนะคะ
อันนี้น้องแบมก็จะถ่ายสีเส้นกระเป๋าสานนะคะทุกคนนี่เลยก็จะมีสี เหลืองนะคะ สีแดงเลือดหมู อันนี้ สีเหลืองทอง อันนี้สีส้ม อันนี้สีแดง นี่สีม่วงพาสเทล อันนี้สีอะไร อันนี้สีครีม อันนี้สีครีม นี่สีน้ำเงิน อันนี้สีน้ำตาล นี่สีครีม สีม่วงพาสเทล อันนี้สีม่วงเข้ม นี่สีเทา อันนี้สีเขียวขี้ม้า อันนี้สีฟ้าพาสเทล อันนี้สี หวาย นี่เลย อันนี้สี นี่ ตืด
ทุกคนได้เห็นสีของเส้นสานกระเป๋าแล้ว ถ้าใครที่สนใจสีไหนทุกคนก็สั่งน้องแบมเพิ่มเติมมาได้นะคะ แล้วก็รูปแบบไหน น้องแบมก็ยังไม่มีรูปแบบให้ทุกคนได้เลือกเยอะนะคะ เพราะว่าทุกคนเมื่อก่อนน้องแบมก็มีโทรศัพท์ที่ถ่ายไว้มีรูปเยอะ แต่มัน โทรศัพท์เครื่องนั้นมันพัง แล้วก็คือเครื่องความจำมันเต็ม มันก็เลยต้องล้างเครื่องนะคะ ทุกคนมันเลยไม่มีรูปแบบให้ทุกคนได้เห็น น้องแบมก็จะเอามารีวิวเวลาที่น้องแบมสาน เสร็จแล้วก็ก่อนที่จะส่งให้กับลูกค้านะคะ ใครที่ยังไม่ชอบหรือยังไม่ถูกใจหรือยังไงก็รอชมคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้น้องแบมก็ขอบคุณทุกคนที่ยังเข้ามารับชมคลิปของน้องแบมในทุกๆวันหรือทุกๆคลิปนะคะ ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกแรงกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจน้องแบมนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แนะนำน้องแบมนะคะ แล้วก็วันนี้น้องแบมขอลาทุกคนไปแล้วนะคะ วันนี้น้องแบมขอลาทุกคนไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย